สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำแม่เด้อ มื้อนี้กินข้าวมันไก่จ้า ออกมาข้างนอก มาซื้อของคือเก่าค่ะ มาคนเดียว มื้อนี้แม่มีทุเรียนไปพร้อมเด้มื้อนี้ ซื้อทุเรียนนำน้องเพิ่น แซ่บๆ จ้า นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข้าวมันไก่ แซ่บ โอ๊ย สุดยอด กินยามใดก็แซ่บ กินอยู่ไสก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ กินหยังก็แซ่บ <laughs> มันคือเดี๋ยวแซ่บ สุดยอด เสียงดังแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันติดถนนใหญ่ค่ะ ตอนออกมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฟ้าว <coughs> ซื้อของแล้วแล้ว ก็เลยมาแวะกินข้าวก่อนสิกลับบ้าน แล้วก็สิไปจอดร้านขายต้นไม้อยู่จ้ะ เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งดอกไม้สวยๆ จักต้นเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ อากาศดีเลยมื้อนี้ แซ่บบ่จ้า มาเด้อ น้ำซุปเพิ่นแซ่บๆ จ้ะ นี่ค่ะคือทุเรียน ทุเรียนแบบครั้งแรก บ่อยากกินหลายเนาะ เพราะย้านมันออกฮ้อน เพราะมันฮ้อน ครับ ถ้าเฮามีแบบว่าโรคประจำตัวเฮาก็บ่อยากจะกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแม่ก็กินได้อยู่ แต่บ่กินได้หลายดอกค่ะ เอากินมื้อละอัน มื้อละพู ได้อยู่ เพิ่นมีให้ซื้อกิน เฮาก็กินแน่นอน ปีละเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นปีละเทื่อเด้ มีแนวหนึ่งที่แม่อยากกินอยู่นี่คือเห็ดบ้านเฮานี่จ้ะ เห็ดที่มันเกิดจากธรรมชาติ บ่ได้เอามาเพาะขายนะจ๊ะ มันแซ่บ หลายปีแล้วเด้อจ้ะ บ่ได้ขึ้นภู โอ้ย สมัยก่อน สิบอกว่าซุมื้อก็สิว่าเวอร์โพดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าซุมื้ออีหลีจ้ะ เก็บเห็ด มันจะมีเห็ดดิน เห็ดปวก เห็ด <clears throat> สารพัดเห็ดอะค่ะ เห็ดโคน เห็ด มักเห็ดกอแม่จ้า ฮู้จักบ่ ดอกแดงๆ มักเห็ด มักกินอีหลีค่ะ เห็ดกอ เห็ดละโงก โอ้ บักพริกแหม เผ็ดคักแท้ หูอื้อทั้งรถแล่น หูอื้อทั้งบักพริก <laughs> น้ำลายก็สิไหล <laughs> มันเผ็ด รถหลายแน่เนาะค่ะ เพราะว่าถนนใหญ่แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดถนนใหม่พร้อมจ้ะ รถก็สิแล่นมาคิดนี่ ข้างร้านหลายกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เสียงดัง ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ ก็สิมีเสียงดังแน่เนาะ ใกล้หมดแล้วจ้ะ แซ่บ ลองเม็ดน้อยๆ เบิ่งเนาะค่ะ แซ่บคักค่ะ มันกินทั้งเผ็ด <laughs> ขี้มูกสิตายเลย แซ่บค่ะ เบิดแล้ว น้ำต่อ กินอิ่มแล้วก็สิกลับเด้อบัดนี้ แม่อยากถ่ายเป็นตอนกลับ ขับรถกลับเนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดบ่ได้ค่ะ เฮ็ดบ่เป็น ขับรถมือเดียวบ่ได้ค่ะ ย้าน เอาไว้พ้อกันอยู่บ้านเด้อจ้า โอเคจ้า บ๊ายบายค่ะ